สวัสดีช่วงเช้าๆครับผมนะครับประมาณ 8:30 นนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน ความสุขอีกอย่างคือการได้อยู่บ้านนะฮะได้อยู่บ้านสวน นะครับวันนี้พามาดู สปริงเกอร์ระยะไกลครับผมนี่ อันนี้ประมาณ 8:30 นเนาะนะฮะ นี่ครับ เผื่อใครที่กำลังมองหาวิธีรดน้ำนะฮะตัวนี้ข้าวโพดนะครับมันม่วงญี่ปุ่น มันม่วงญี่ปุ่นข้าวโพดนะฮะ อันนี้เดิน ให้แม่4ตัว4ตัวก็คือมันก็ไม่ทั่วหรอกครับแต่ว่าก็ให้ได้รดบ้างนะฮะ ครับ ใช้ได้เลยปั๊ม 1.5 แรงครับผม นอกจากเปิดสปริงเกอร์ตัวนี้แล้วก็จะมีเปิดสปริงเกอร์ ให้ต้นไม้ฝั่งนั้นด้วยนะฮะ มีแตงโมด้วยครับ นี่ครับแตงโม รอบที่แล้วปลูกได้กินนะครับแตงโม รอบนี้กำลัง โตนะฮะ แต่รอบที่แล้วโดนพายุ ทำพิษนะฮะโดนน้ำฝนทำพิษ นะครับ ขนาด6หุน สปริงเกอร์ระยะไกลขนาด6หุน นะครับ4ตัวนะครับตัวหนึ่งก็รัศมีไกลสุดประมาณได้สัก4เมตรนะฮะ แต่ผมต่อ ความยาวของท่อเนี่ย ถ้าเอาขึ้นกว่านี้น่าจะได้ ไกลกว่านี้นะฮะ ตัวนี้มันเพิ่ง 8:30 นเองนะฮะถ้ายิงช่วงแบบเที่ยงเที่ยงหรือ 10 โมงขึ้นไปเนี่ย ก็รัศมีมันจะได้ไกลกว่านี้นะฮะ อันนี้ตัวละ60 บาทนะแถวบ้านเนี่ยลองเอาไปพิจารณาดูครับนอกจากสปริงเกอร์แบบ ตีเป็นวงกลมแล้วยังมีสปริงเกอร์แบบระยะไกลแบบนี้นะมันก็จะมี6หุนขนาด1นิ้ว นะครับหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ประมาณนิ้วครึ่งนะครับอันนั้นก็ใช้ปั๊มแรงๆนะฮะ อัดได้ระยะของสปริงเกอร์มันก็จะได้ไกลนะฮะ โอเคครับผมวันนี้คลิปสั้นๆครับพามาฝั่งสวนนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ